หยุดเลื่อน สาม วินาทีเท่านั้น รถบ้านสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ WHEEL WORLD วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Subaru Mini Forester สองพันยี่สิบหก รถ SUV Compact ที่ทุกคนรอคอย คุณพร้อมหรือยัง เพราะนี่ไม่ใช่ SUV ธรรมดาดีไซน์เหลี่ยมดุดันเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร และฟีเจอร์ครบทุกมิติที่ทำให้ Mini Forester สองพันยี่สิบหก โดดเด่นในตลาดญี่ปุ่น ลองนึกภาพคุณขับรถคันนี้บนถนนเมืองสวยๆของไทย ด้านหน้ารถคมชัดไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมกระจังหน้ามีเอกลักษณ์เส้นสายคมขึ้นเพิ่มความสปอร์ตและทันสมัยคุณอาจสงสัยว่า ขนาดเล็กแบบนี้ขับทางอไกลไหวไหม คำตอบคือใช่ครับ ระบบช่วงล่างถูกปรับให้เหมาะกับทั้งในเมือง และทางไกล smooth นุ่มนวลและควบคุมง่าย เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะประทับใจกับพื้นที่กว้างขวางเบาะนั่งปรับได้หลากหลายรองรับสรีระร่างกายได้ดีพื้นที่เก็บของเพียงพอสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบความคล่องตัวในการเดินทางฟีเจอร์ภายในครบครันหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่แสดงข้อมูลชัดเจน รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ปุ่มควบคุมเรียบง่ายทำให้ทุกคนใช้งานได้ทันทีข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กถาม เครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ แอล เพียงพอไหม ตอบ แม้ขนาดเล็กแต่ให้แรง งดดีประหยัดน้ำมันและยังสามารถเร่งแซงได้ทันใจ ทั้งนี้ระบบไฮบริดและเทคโนโลยีช่วยขับช่วยให้การขับขี่ราบรื่น ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยซูบารุติดตั้งระบบเบรกอัตโนมัติเตือนการชนด้านหน้ากล้องมุมมองรอบทิศทาง และระบบควบคุมเสถียรภาพทำให้ทุกการขับขี่ปลอดภัยไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดลองเดินดูด้านหลังรถดูทรงเหลี่ยมและแข็งแรงประตูท้ายเปิดง่ายพื้นเรียบโหลดของสะดวกมากเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการขนของหรือกิจกรรมกลางแจ้งมีช่องเก็บของเพิ่มเติม และที่วางแก้วครบทุกตำแหน่งงอเข้าหลังตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กถาม ขับในเม อึงจะคล่องตัวไหม ตอบ แน่นอน ขนาดกระทัดรัดทำให้จอดง่ายระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ช่วยให้การขับในเมืองปลอดภัยขึ้นแม้พื้นที่แคบ Mini Forester สองพันยี่สิบหก ยังมีหลายเวอร์ชันให้เลือก เพื่อให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณมีรุ่นเน้นประหยัดรุ่นเทรสปอร์ตสำหรับสายลุย และรุ่นท็อปที่ให้ความหรูหรา พร้อมฟีเจอร์ครบในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่ง จุดศูนย์ แอล เทอร์โบผสานระบบไฮบริดให้แรงรวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ขับสนุก และประหยัดน้ำมันสูงระบบเกียร์ ซี วี ที ทำงานนุ่มนวลเปลี่ยนเกียร์ไม่สะดุดเหมาะสำหรับทั้งการขับในเมือง และการเดินทางไกลภายนอกโดดเด่น ห้วยดีไซน์เหลี่ยมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าไฟท้ายเลดเรียบง่าย แต่ทันสมัยล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้ว ช่วยเพิ่มความมั่นคง และสไตล์สำหรับคนที่ชอบขับลุยเล็กๆ หรือขับทางไกลรถคันนี้ทำได้ดีข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กถาม พื้นที่เก็บของพอไหมสำหรับครอบครัว ตอบ พอแน่นอน เบาะแถวสองพับได้ทำให้พื้นที่กว้างขึ้นมาก สามารถขนสัมภาระหรืออุปกรณ์กีฬาได้ง่ายสรุป Subaru Mini Forester สองพันยี่สิบหก เป็น SUV Compact ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์เหลี่ยมสปอร์ตการขับขี่สะดวกเครื่องยนต์เทอร์โบประหยัดน้ำมันระบบความปลอดภัยครบครัน และภายในกว้างขวางเหมาะกับทั้งครอบ ครัวคนเมืองและสายลุยคุณจะเลือก SUV Compact รุ่นเก่า หรืออัปเกรดเป็น Subaru Mini Forester สองพันยี่สิบหก แสดงความคิดเห็นด้านล่างชี้มือลงสัญลักษณ์หัวแม่มือชี้ขึ้นกดไลค์หมูติดกระดาษหัวเหลี่ยมกดติดตาม Wheel World กระดิ่ง เปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวและข้อมูลรถใหม่ Wheel World รีวิวตรงไปตรงมาเจาะลึกทุกมิติอัปเดตรถใหม่ทุกคัน Mini Forester สองพันยี่สิบหก พร้อมปรับมาตรฐาน SUV Compact ทั้งดีไซน์และสมรรถนะ